ครับ บ่อปลารวมครับ ปลาหลายปลาแฮงเนาะ อยู่ในนี้เนาะ ทั้งปลาตะเพียน ปลานิล ปลาดุกอุย ปลาเทโพ ปลาสวาย ปลาตะเพียนนวลจันทร์พี่น้อง โอ้ หลายปลาครับ ไล่บ่ทั่วดอก หลายแฮง เพราะว่าเป็นบ่อปลารวมเนาะ นี่ครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ ปลาบึก ปลาปึง อยู่นี่เบิดพี่น้อง พู้นครับ ตัวนี้บ่อนี่เป็นปลาธรรมชาติเด้อพี่น้อง ติดกันกับบ่ออันนั้นเลยครับ พู้น เดี๋ยวบ่าวนองสิหว่านอาหารให้เบิ่งครับ ตัวนี้สิเป็นปลานั่นครับ เป็นปลาธรรมชาติเลยเด้ เป็นปลาเข็ง ปลาดุก ปลาดุกก็สิเอาไว้บ่อปลาดุกเนาะครับเนาะ นี่คือปลาเข็งรุ่นนี้ ได้ขายหลายแล้วครับพี่น้อง เหลืออยู่ประมาณนี้ล่ะ บ่าวนองก็สิตึกเอาขึ้นมาไว้พี้อีก ปลาเข็งใหญ่ เวลาเพิ่นใหญ่มาแล้วเพิ่นเป็นตาเบิ่งครับผม บ้อนดีครับ บ่าวนองว่า เล่นน้ำดีเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็นี่แหละก็คือมีหนึ่งสองกระชังนี่ เฮาก็ค่อยเฮ็ดขยับขยายไปเรื่อยๆ ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งปลาต่างๆ ครับผม บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาให้อาหารเบิดคู่บ่อเลยนะครับเนาะ เฮาก็จะเริ่มจากบ่อรวมนี่ครับพี่น้อง ก็จะไล่ไปว่าบ่าวนองเลี้ยงปลาหยังแหน่ ยังปลาหยังแหน่เนาะครับเนาะ บ่าวนองก็จะพาพี่น้องเบิ่ง เอาปลาน้อยปลาใหญ่มาลงใหม่จังซี้เนาะครับเนาะ ไปเบิ่งเลยครับผม นี่แหละครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาให้อาหารบ่อปลารวมเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระท่อมเล็กๆ ของบ่าวนองไว้ถ้าเป็นมุมพักผ่อนพี่น้อง แดดเหลี่ยมๆ จักหน่อยพี่น้อง บ่าวนองก็พาพี่น้องมาประมาณเที่ยงๆ พี่น้อง บ่าวนองก็เลยว่าพาพี่น้องมาเบิ่งบ่อปลารวมเนาะ นี่ครับ เริ่มต้นหว่านเลยพู้นครับ เพิ่นก็จะบ่อันนี้ปานใดเนาะ ยามเที่ยง อู้ ปลาตะเพียนพี่น้อง เบิ่งครับ ตะเพียนหลายแฮงครับพี่น้อง อู้ครับ บ่อปลารวมครับ นี่บ่าวนองจะสิเอาใส่เทิงๆ เพิ่นสิขึ้นมากินให้พี่น้องบ่ ยามเที่ยงพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ ครับ ตัวนี้บ่าวนองก็เฮ็ดบ่อปลารวมไว้เบิดคู่ปลาพี่น้อง ปลาหลายปลาแฮงเนาะ อยู่ในนี้เนาะ ทั้งปลาตะเพียน ปลานิล ปลาดุกอุย ปลาเทโพ ปลาสวาย ปลาตะเพียนนวลจันทร์พี่น้อง โอ้ หลายปลาครับ ไล่บ่ทั่วดอก หลายแฮง เพราะว่าเป็นบ่อปลารวมเนาะ นี่ครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ ปลาบึก ปลาปึง อยู่นี่เบิดพี่น้อง พู้นครับ ก็พอได้เป็นตาเบิ่งนี่แหละครับผม นี่ อยู่พู้น เพราะว่าบ่าวนองก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามเที่ยงพี่น้อง เบิ่งครับ ปลาบึกใหญ่เลยเด้พี่น้อง ปลาบึกนี่ เพราะว่าบ่าวนองก็เห็นเพิ่นขึ้นมากินหลายแฮงครับพี่น้อง พู้นเบิ่งครับ เป็นปลาบึกปลาตะเพียน นี่ครับเบิ่งเลย บ่อปลารวมครับ บ่อปลารวมบ่อนี่ก็อยู่ประมาณ ความกว้างนี่พี่น้อง อยู่ประมาณ 10 เมตรครับผม ความยาวนี่ 12 เมตรครับผม ลึกเมตรหนึ่งเนาะ นี่น้ำของบ่าวนอง ขนาดอยู่นี่ก็ยังน้ำบ่ทันบกปานใดพี่น้อง แต่ว่าน้ำอยู่ขนาดนี้พอดีครับ ก็ถือว่าน้ำบ่ขุ่นแฮงเนาะ น้ำก็ใสอยู่ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งพู้นครับ ไปเลยครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเบิ่งเบิดคู่บ่อแล้วเนาะ ตัวนั้นก็จะเป็นบ่อปลา ปลากดเหลืองครับผม เป็นปลากดเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบ่าวนองก็เอามาปล่อยไปให้พี่น้องเบิ่งคือกันครับ นี่พี่น้อง ปลากดเหลือง ตอนกลางคืนพี่น้องเพิ่นจะกินดีครับ ตัวนี้ก็เป็นกลางเว็นแน่เนาะ บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเบิ่งตอนกลางวันครับผม ว่านานๆ พี่น้อง ตัวนี้บ่าวนองก็เอามาเลี้ยงอยู่ 100 โตพี่น้อง ซื้อมารุ่นน้อยๆ นะครับเนาะ นี่ครับผม ปลากดเหลืองก็ใหญ่ไวพี่น้อง เอามาเลี้ยงแป๊บเดียว ถ้ากลางเว็นนี่จะบ่ค่อยกินอาหาร บ่ค่อยขึ้นมาปานใดพี่น้อง กลางคืน บ่าวนองสังเกตเบิ่งแล้ว ถ้ากลางคืนนี่ โอ้ แนมเห็นเพิ่นตาแดงหลายครับพี่น้อง ขึ้นมากินแบบหลายเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ่าวนองนี่ครับ ไปไสเพิ่นก็นำไปเด้อพี่น้อง ปลาไล่กินแซวๆ ครับผม นี่แหละครับผมพี่น้อง มาเบิ่งบ่อปลาดุกอุยครับผม บ่าวนองก็เอามาเลี้ยงไว้นี่เนาะครับเนาะ แต่ก่อนเอาลงไว้ในกระชังลอยครับ เดี๋ยวนี้เอาลงหนองเลย เบิ่งเลยครับ 1,000 ตัวครับผม เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง ใหญ่ไวอยู่ครับ พู้นเริ่มมากินอาหารหลายพี่น้อง กับยามเที่ยงเนี่ยพี่น้องเพิ่นกะบ่อันนี้ปานใดเนาะ พู้นครับ เราต้องหว่านให้แบบกระจายไปเลยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นอยู่พู้น อยู่มุมพู้นครับ ต้องเบิ่งยามมื้อเช้าพี่น้อง พู้นปลาดุกอุยครับผม ปลาดุกอุย บิ๊กอุยเนาะครับเนาะ บ่าวนองก็เอามาเลี้ยงไว้นี่ ลงใหม่แล้วครับ 1,000 เบิ่งติล่ะพี่น้อง ใหญ่ไวครับ แป๊บเดียว บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปอีกครับผม จะไปเบิ่งบ่อปลาสวายครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อปลาสวายครับผม ปลาสวาย ถูกครับพี่น้อง มาแล้วบ่ทันเคาะ โอ้ย ให้มาหลายครับพี่น้อง โอ้ นะครับ เป็นตาเบิ่งครับผม เฮาให้อัน รุ่นนี้ของบ่าวนองก็ให้อาหารก้อนครับผม คะกันไปกับอันนี้อาหารเม็ดแล้วเนาะครับเนาะ แต่ว่าส่วนมากจะให้อาหารก้อนหลายกว่าแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นเริ่มใหญ่แล้ว เฮาก็เริ่มให้อาหารก้อนเลย บ่จำเป็นต้องให้อาหารเม็ดแล้วครับผม พู้นครับพี่น้องเบิ่งเลยครับ เพราะว่ารุ่นนี้ใหญ่แล้วเนาะ บ่าวนองก็เริ่มสิขายแล้วพี่น้อง รุ่นนี้ครับผม พู้นครับ เฮาขายออกเวลาเฮาจั่งเอาปลารุ่นใหม่มาเลี้ยงเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่าวนองก็สิจับประมาณ 20-30 โตเอาไปใส่ในบ่อรวมไว้ครับ บ่อนี้ก็จะปล่อยขายเลยครับพี่น้อง พู้นครับ บ่อปลาสวายครับผม ตัวนี้ก็สิเป็นบ่อปลาเข็งครับพี่น้อง บ่าวนองก็เฮ็ดบ่อปลาเข็งไว้ครับ ปลาเข็งก็ยังบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง บ่าวนองก็ตึกแหขึ้นไปขายนำแหน่เนาะครับเนาะ นี่ครับ พู้นครับ เพราะว่าบ่อนี้ของบ่าวนองจะจับออกให้เบิดเลย เวลานั้นก็จะได้ปลาน้อยมาลงนี่ครับ บาด พู้น พู้น พู้นไปแล้วพี่น้อง ต้องเป็นยามมื้อเช้าพี่น้อง เพิ่นค่อยกินดีเนาะ อันนี้ยามเที่ยง บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามเที่ยง ท่งไฮ่ท่งนาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เบิ่งเลยครับ ไปดูอีก ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อปลาดุกยักษ์ครับผม ดุกยักษ์ใกล้สิเบิดคือกันล่ะพี่น้อง รุ่นนี้ก็สิเอารุ่นน้อยมาลงแทนแล้วครับผม ตึกเบิดสองบ่อนี่แหละพี่น้อง จะเอาขึ้นเบิดแล้วก็สิเอาปลาดุกน้อยเนาะครับเนาะ มาลงแทนเลยบาด เบิ่งครับ เพราะว่าบ่าวนองก็ตึกแหขึ้นไปนำแน่แหละครับผม มาอยู่ บ่ทันฮู้ติ เพราะว่าบ่ค่อยเคยกินอาหารยามเที่ยง เพราะว่าให้ตั้งแต่ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงพี่น้อง ยามเที่ยงบ่ทันพามาให้กินปานใดเนาะ นี่ครับ ก็ยังบ่หลายพี่น้อง ยังเหลือส่ำนี่แหละ บ่าวนองก็สิตึกแหออกเลย เวลานั้นก็จะเอาปลาดุกน้อย ปลาดุกรัสเซียเนาะพี่น้องเนาะ ปลาดุกยักษ์ครับผม เอามาลงนี่เลย สองบ่อนี่จะให้เป็นปลาดุกรัสเซียทั้งสองเลยครับผม เดี๋ยวบ่าวนองก็จะพาพี่น้องพู้นแหละครับ ลงไปข้างล่างนำเนาะ พู้นครับ ย่าง เฮาก็สิย่างลงไปข้างล่างครับพี่น้อง นี่แหละครับผม ก็จะเป็นจุดพักผ่อนของบ่าวนองเนาะ เวลาเฮาให้อาหารมาแล้ว ก็จะมานั่งชมวิวอยู่นี่ครับ หม่องนี้ปลาตัวนี้ บ่อนี่เป็นปลาธรรมชาติเด้อพี่น้อง ติดกันกับบ่ออันนั้นเลยครับ เดี๋ยวบ่าวนองสิหว่านอาหารให้เบิ่งครับ ตัวนี้สิเป็นปลานั่นครับ เป็นปลาธรรมชาติเลยเด้ ปลาเข็ง ปลา อู้ ตะเพียนตัวนั้นใหญ่พี่น้อง เบิ่งครับ พู้น เบิ่งครับ น้ำใสพี่น้อง น้ำตัวนี้ คือน้ำจะนิ่งแล้วพี่น้อง น้ำจะบ่ไหลแล้วเนาะครับเนาะ เฮาก็จะเริ่มได้ปรับน้ำได้อยู่ส่ำนี่แหละพี่น้อง เบิ่งติล่ะเพิ่น อู้ ปลาพี่น้อง ปู้น ปลาดุก ปลาตะเพียน อู้ หลายพี่น้อง เพราะว่าปีนี้บ่าวนองจะบ่ได้ปล่อยปลาลงนี่เลยครับ จะเป็นปลาในคลองเนาะ เพิ่นจะขึ้นมาเองครับผม เบิ่งบ่อธรรมชาติ บ่าวนองก็ใส่บั้งกุ้งเด้พี่น้องนี่ ได้มื้อละ โอ้ บ่น้อยเด้ครับ ใส่บั้งกุ้งนี่ก็เฮ็ดข้างหนองนี่พี่น้อง กุ้งหลายแฮงครับผม บ่าวนองก็ได้ใส่ไว้ ได้ก้อย ปลาค่อ ปลาค่อพี่น้องนั่น จะโลจะโลอยู่ข้างล่างพี่น้อง ปลาค่อครับผม เป็นปลาธรรมชาติครับผม ตัวนี้ก็ได้มุมบรรยากาศพักผ่อนครับ เวลานั้นของบ่าวนองก็คือเที่ยงๆ สิยังฮ่มเด้อพี่น้องหม่องนี้ เพราะว่าเพิ่นจะฮ่ม เป็นฮ่มอยู่เบิดมื้อเนาะครับเนาะ นี่ครับ บ่าวนองก็จะมานั่งเล่นอยู่นี่นะครับ เพราะว่าเป็นป่าไผ่ บ่าวนองกำลังปลูกต้นไผ่ใส่เนาะครับเนาะ ต้นไผ่กิมซุงครับพี่น้อง ตัวนี้ครับ ทางปุ้นก็จะเฮ็ดเป็นสวนเล็กๆ ของบ่าวนองเนาะ ก็พอได้มุมเป็นนั่นแหละครับ ต้นถั่ว ต้นแตงไปหั่น กำลังจะปลูกต้นไม้น้อยๆ เล็กๆ ไปครับผม กำลังจะค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะ ของบ่าวนอง เดี๋ยวบ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปหว่านอาหารทางฝั่งพุ้นเนาะครับเนาะ นี่ครับผม ข้ามมากะอดพาพี่น้องเบิ่งบ่ได้คือเก่าครับผม เสาวรสหรือว่ากระทกรกเนาะ ข้ามมุมนี้มา โอ้ บ่าวนองเอาไปขายได้หลายบาทเลยเด้พี่น้อง เฮ็ดถุงละ 20 บาทเนาะครับ ได้แบ่งปันนำแน่ครับผม ยังดกดีคือเก่าครับผม เพิ่นโลนลงเวลาเฮาก็จั่งเก็บไปครับพี่น้อง เอาไปใส่กะต่าเฮาไว้จักประมาณมื้อหนึ่ง เฮาจั่งเอาไปขายพี่น้อง เพิ่นสิบ่ส้มเนาะ หวานครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็สิเป็นปลาดุกยักษ์ครับผม รุ่นนี้ก็สิเป็นปลาดุกยักษ์เนาะ เบิ่งครับ โอ้ พี่น้องเบิ่งติล่ะครับ รุ่นนี้ของบ่าวนองนี่เอามาเลี้ยงบ่หลายเลยครับ 500 โตเนาะ ก็ขายรุ่นไปนำแน่แหละครับผม พูดครับ ก็เป็นตาเบิ่งไปอีกครับผม เป็นตาเบิ่งเป็นตาแยงครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง กับน้ำก็ลดลงแน่เนาะครับเนาะ เบิ่งครับ ปลาหลายๆ พี่น้อง ตัวนี้ก็คือเพิ่นขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาได้เห็นปลาอยู่พุ้นเนาะ อยู่อันสาของบ่าวนองครับผม เพราะว่าน้ำก็ลดลงแล้วครับพี่น้องหม่องนี้เนาะ เพราะว่าของบ่าวนองตัวนี้เพิ่นสิไกลแม่น้ำมูลครับผม เพราะว่าฟาร์มของบ่าวนองอยู่นี่ไกลแม่น้ำมูลแฮงเนาะ มันก็สิมีน้ำอยู่พุ้นครับพี่น้อง ติดแม่น้ำมูลก็สิมีอีกนาท่งหนึ่งครับผม อยู่หั่นก็ 5 ไร่เนาะ ตัวนั้นสิเป็นนาน้ำท่วมพี่น้อง น้ำจะท่วมครับผม คือท่งนี้ของบ่าวนองที่อยู่ไกลแม่น้ำมูลแฮงครับ หม่องบ่าวนองเฮ็ดฟาร์มปลานะครับเนาะ เพราะว่าน้ำจะท่วมมาบ่ถึงพี่น้อง นี่ครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ นี่ครับพี่น้อง บ่อนี่ของบ่าวนอง บ่อปลาดุกยักษ์คือกันครับพี่น้อง บ่าวนองก็ให้พี่น้องเบิ่ง พาพี่น้องมาไล่เบิ่งเบิดคู่บ่อเนาะครับเนาะ ตัวนี้บ่าวนองก็เอามาเลี้ยง 2,000 ตัวครับผม เพราะว่าถึงสองบ่อเนาะ มาค้างสิก็มีเด้อพี่น้อง พู้นครับ ว่าแต่หว่านอาหารลงไปนี่ เบิ่งเลยครับผม เพิ่นขึ้นมาแล้วครับผม ขึ้นมาตามน้ำเลยเนาะ ขึ้นมานำน้ำในหนองมันครับ หว่านลงไปนี่เพียบ ปลาหลายครับผม ปีนี้ปล่อยเป็นปลาธรรมชาติเลย บ่ได้เลี้ยงปลาเลยครับ นี่ตัวนี้ก็สิเป็นปลาดุก เหลี่ยมๆ ครับพี่น้อง ยามเที่ยงเนาะ ยามเที่ยงเหลี่ยมแฮงครับผม ต้องไปเบิ่งแบบมุมเข้าฮ่มแหน่จักหน่อยเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามเที่ยงนี่ล่ะพี่น้อง แดดเหลี่ยมครับผม ตัวนี้ก็สิเป็นบ่อปลาเข็งครับผม นี่แหละของบ่าวนองก็ อันนี้แล้วก็สิเอาขึ้นมาไว้นี่ครับ เวลาตึกแหแล้ว ถึงปลาเข็ง ปลาดุก ปลาดุกก็สิเอาไว้บ่อปลาดุกเนาะครับเนาะ นี่คือปลาเข็งรุ่นนี้ ได้ขายหลายแล้วครับพี่น้อง เหลืออยู่ประมาณนี้แหละ บ่าวนองก็สิตึกเอาขึ้นมาไว้พี้อีกเนาะครับเนาะ เพราะว่าเราก็จะตึกแหขึ้นมาไว้เรื่อยๆ พู้นเบิ่งติล่ะพี่น้อง ปลาเข็งใหญ่ เวลาเพิ่นใหญ่มาแล้วเพิ่นเป็นตาเบิ่งครับผม บ้อนดีครับ บ่าวนองว่า เล่นน้ำดีเนาะครับเนาะ พู้นครับ เบิ่งเลย มันก็เบิ่งไปเรื่อยๆ แต่บ่อนี่ของบ่าวนองนี่เอามาลงนี่ คือสิมากินให้พี่น้องบ่ครับ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันชินกับพื้นที่ปานใดครับผม ตัวนี้ก็สิเป็นปลาจิระเม็ด ปลาจิระเม็ดเอามาลงนี่นะครับเนาะ 60 โตกับปลา สิมีปลารวมมาแล้วครับผม ของบ่าวนอง ตัวนี้ก็สิเป็นปลาพวกปลากระเดิด ปลานี่แหละ ปลาเข็งพี่น้อง ปลาซิว มีเบิด มันก็หลาย ว่าแต่อันลงไปมากินเบิดนี่ครับพี่น้อง ปลานิลปลานี่มีเบิดเด้อครับ อยู่ในหนองของบ่าวนองเนาะ นี่เพิ่นกำลัง บ่ทันคุ้น บ่ทันคุ้นพี่น้อง รุ่นนี้เนาะ ต้องหัดให้เพิ่นกินอาหารอีกก่อน เพราะว่าเพิ่นค่อยจั่งสิแบบชินกับน้ำเฮาเนาะ นี่ครับ ถ้าคือตัวนี้แล้วนี่ ว้าย บ่ให้เว้าพี่น้อง ผู้ว่าแต่เอาลงไปนี่กินเลยครับ ปลาเข็งตาออนซอนเลยเด้อพี่น้อง เบิ่งครับ เป็นตาเบิ่งครับ ข้างนอกกับปลาเข็งเป็นตาเบิ่งคือกันพี่น้อง ว่าตั้งแต่หว่านอาหารนี่นำข้างกระชังนี่แม่นเบิดเด้อครับ ส่ำที่อยากกินปลายามมื้อแลงต้มป่นพี่น้อง เบิ่งเลยครับ แป๊บเดียว ขึ้นมากินแล้วเอาอันนั้นตักเอาเลย เอากระต่องตักเอาเลยพี่น้อง อยู่ในหนองเพิ่นก็แซวถึงปลาอัน ปลาซิวก็หลายครับ เป็นตาเบิ่งเป็นตาแยงครับ พอได้ให้อาหารเนาะ นี่แหละฮะ พี่น้องอยากมาเลี้ยงก็คือของบ่าวนอง บ่าวนองก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับผม ก็มาเฮ็ดแบบคือของบ่าวนองนี่ก็ นี่แหละครับ เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ ก็นี่แหละก็คือมีหนึ่งสองกระชังนี่เฮาก็ค่อยเฮ็ดขยับขยายไปเรื่อยๆ ครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องเฮ็ดเนาะครับเนาะ นี่ครับ เฮาก็จะค่อยขยายไป บ่าวนองก็เริ่มต้นก็บ่มีหยังคือกันพี่น้อง เริ่มแต่ก่อนนี่ก็แฮ่งมีแต่แบบบ่อผ้ายาง บ่อผ้ายางสานี่ก็บ่มีเด้พี่น้อง แต่ก่อนนี่บ่มีสานี่ คือเกี่ยวข้าวแล้วนี่ก็คือจั่งมันแห้งแล้งแฮงพี่น้อง ก็คือบ่มีน้ำมีในเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดสาขึ้นมาแล้ว คือเฮาเกี่ยวข้าวปุ๊บ ก็ยังมีน้ำนี่พี่น้อง บาดเฮาปลูกของข้างฮิมสาเฮานี่ได้ มันก็เขียวพี่น้อง บ่าวนองว่า เออ มีหนองสาแล้วก็ คือเฮาปลูกของหยังเฮาก็ปลูกได้นะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมีน้ำเนาะ เฮามีแหล่งน้ำ คือมีแหล่งน้ำแล้ว บ่าวนองว่าตัวนี้ก็จะกักน้ำไว้ เวลานั้นก็จะสูบขึ้นไปข้างบนเนาะครับเนาะ คุมื้อนี้ของบ่าวนองหน้าแล้งหน้าหยังมานี่ก็ต้นไม้ก็ยังเขียวคือเก่าครับ เพราะว่าเฮาก็มีน้ำสูบขึ้นไปหดสวนหดหยัง เฮาก็ปลูกของได้หลายอย่างเนาะครับเนาะ นี่ครับผม ก็ค่อยเฮ็ดคือของบ่าวนองนี่ครับผม บ่าวนองก็เริ่มต้น แต่ก่อนนี่บ่มีหยังคือกัน คุมื้อก็ค่อยขยับเขยื้อนไป ก็ขยายไปเรื่อยๆ เองเนาะพี่น้อง นี่แหละเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมที่ช่องกบปลาพารวยเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆ ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ